โอเป็นไปได้ไงครับทางด้านของนูโน่สุดงงครับเจมส์แมดิสันไปตุยท้องใส่เยตครับแล้วทำไมรอดใบแดงเฉยเลยนะครับ นูโน่เอสปริโตซันโตครับผู้จัดการทีมของนอตติงแฮมฟอเรสต์มั่นใจว่าเจมส์แมดิสันควรถูกไล่ออกจากจังหวะไปต่อยท้องของไรอันเยตนะครับระหว่างเกมที่พวกเขาบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์สามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนจบครึ่งแรกครับซึ่งทั้งสองทีมเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยผู้ตัดสินอย่างไซมอนฮูเปอร์ครับแค่เรียกเจมส์แมดิสันกับเยตเนี่ยมาคุยเท่านั้นแต่ไม่ได้แจกใบเหลืองให้ใครส่วน วี อาร์ ก็ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงด้วยนะครับ หลังเกมนูโน่ก็ไประบายกับสื่ออย่าง บี บี ซี ครับพูดเลยเขาบอกว่า มันคือใบแดงแน่นอนผมรู้สึกประหลาดใจที่ วี อาร์ ไม่ได้ไล่แมดิสันออกเขาคุมตัวเองไม่อยู่ก่อนไปต่อยที่ท้องของเยต พวกเขามองไม่เห็นเหมือนกับเราผมจะไม่พูดหรอกถ้าผมไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เยตเองก็กล่าวเสริมกับ Sky Sports เขาบอกว่า เจมส์แมดิสันเป็นผู้เล่นที่ดีผมรู้ว่าเขาคอยสร้างสรรค์เกมให้พวกเขามันเป็นหน้าที่ของผมที่จะขัดขวางโมเมนตัม การตัดสินบางอย่างอาจจะไม่เป็นใจให้กับเราแต่เราได้เห็นความไม่คงเส้นคงวาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อันนี้คือสิ่งที่เยตพูดแบบเหน็บแนมเล็กน้อยนะครับ เราต้องบอกว่าชัยชนะทำให้สเปอร์ครับแซงหน้าแอสตันวิลล่าขึ้นไปรั้งอันดับสี่แล้วนะครับด้วยผลต่างประตูที่ดีกว่าและแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมซะด้วยส่วนฟอเรสต์ครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับคะแนนเท่าโซนตกชั้นแหละแต่ประตูได้เสียดีกว่าลูตันทาวน์นะครับ ถือว่าเมื่อคืนก็มีจังหวะที่เหมือนจะไปต่อยท้องไปตุยท้องอะไรอย่างนี้แหละแต่ทางผู้ตัดสินครับไม่ได้แจก ใบเหลืองให้ใครนะครับถือว่ารอดตัวไปสำหรับเจมส์แมดิสันทุกคนเห็นจังหวะนี้แล้วรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม น่าสนใจเหมือนกันนะครับของประเด็นคู่นี้นะจ๊ะ